ที่จะไอ้นี่เยอะเท่าไหร่ เป็นเนี่ยเยเช่ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หมอบถนนหลวงกันเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ใน EP ที่ 4 ในการขับรถชิวๆของเรานะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ตามคอนเซปต์ของเรานะครับวันนี้ก็เข้ามาขี่รถเล่นในเมืองสักหน่อยนะครับผม มาหาสาวๆโอเคครับก่อนเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดเข้าไปกดติดตามแฟนเพจหมอบถนนหลวงด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะรถเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะผมก็เข้ามา ทำเรื่อง ใน อำเภอนะครับผมแล้วก็มาซื้อของ ให้แม่ด้วยก็เลย ถือโอกาสนี้แล้วกันมาทำคลิปนะฮะ ตอนนี้อยู่ใน ตลาด ตัวเมืองผมก็ไม่อยากที่จะไอ้นี่เยอะเท่าไหร่ เฮ้ยพ่อมาอะไรเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูเสียวเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเดินมานึกว่าจะเอากูเย็ดเข้ไอ้เหี้ยอย่างเสียว ช่วงนี้ครับเสียวหลังสลัง บูบ้าบูบ้าเบนะฮะ เจ๊เข้เสียวหลังชิบหายแล้วเมื่อกี้ กูว่ากูเกมนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าชุดไหนเหมือนกันอะไม่รู้ว่า พวกไหนเหมือนกันอะ ไอ้เหี้ยถ้าเกมมาก็ชิบหายอยู่อะกูอะก็เยอะอยู่อะ ไอ้เข้ไอ้สัสเอ้ยใจหายแวบเลยเมื่อกี้ใจไปอยู่ที่ตะตุ่มเลย ไม่คือตรงที่อัดไมค์อย่างเงี้ย ผมเอาโทรศัพท์มานะเพราะว่าไมค์มันมีปัญหานะครับผมก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไว้ ในหมวกนะครับผมเพื่อ ให้มันพูดแบบชัดเจนนะทุกคน พี่ไม่รีบไปหรอกครับนายไงเชี่ย ไม่รีบไปวะเย็ดแค่ ผมก็รอฮะเพราะผมทางตรงไง เดี๋ยวเราจะทำแบบตีเนียนนะทำเป็นเลี้ยวทำเป็นเลี้ยว เดี๋ยว ลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้า นะครับ โอเคก็ถึงไหนแล้วทุกคนก็นะไม่มีอะไรเยอะครับผมนะ ก็เข้ามา ในเมืองเด็กยังไม่เลิกเลยนะมาว่าจะ พาทุกคนมาส่องสาวสักหน่อยไม่เป็นไรไว้ EP หน้าแล้วกันเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาทุกคนมาส่องสาวนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ดูแบบนี้ครับดูแบบเปื่อยๆไปก่อนแล้วกันไม่มีทรงไม่มีสาวดูผมขับรถเล่นชิวๆชมบรรยากาศแดดร้อนๆไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้มุมกล้องน่าจะได้แล้วนะผมเพราะผมปรับให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะมุมกล้อง น่าจะได้แล้วน่าจะเห็นทั้งไม้น่าจะเห็นทั้งด้านหน้าแล้วนะครับผมนะ ก็นะ ขายผลไม้ ต้องดูรถด้านหน้าด้านหลังให้ดีก่อน คือแดดร้อนนะวันนี้ทุกคนคือไม่ค่อยมีสมาธิในการขับรถเท่าไหร่เลย แดดแม่งร้อนมากอะ คืออยากกินอะไรเย็นๆนะแต่คือไม่มีตังค์สักบาทเดียวติดตัวตอนนี้ คือแบบ ขนาด เติมน้ำมันยังเงินยังจะไม่พอเลย คือช่วงนี้ไม่มีแดกฮะยุคเศรษฐกิจแบบ นี้ แต่ก่อนก็ยังมีหารับจงรับจ็อบเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยฮะโอ้โห เด็กสายอาชีพเขาจะดันกันมา ตอนออกมาก็มีสายอาชีพหลายคนนะผมที่เลิกเรียนแล้วนะผมนะ ที่ผมบอกกับทุกคนไว้ว่าถ้าผมมีรถเป็นของตัวเองนะฮะ ผมก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือ เจ้าคันนี้นะครับเวฟ110 ELD นะผมก็ตอนนี้มีชื่อว่าน้องมีบุญนะผมนะ ต่อไปนี้น้องมีบุญจะอยู่ในช่องเราตลอด จนอัศวินนิรันดร์กาลนะผมนะ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วล่ะแต่ผมยังไม่ได้ไปเรียนนะผม เพราะว่าผมย้ายกลับมาเรียนที่ต่างจังหวัดแล้วนะครับผม ใครไม่รู้ก็รู้นะครับผมเพราะว่าผมย้ายกลับมาแล้วผมก็สามารถทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมได้อย่างเต็มอิ่มแน่นอนนะครับผมคลิปผมนะครับมาทุกวันเสาร์นะครับเวลา 10 โมงตรงเลยนะครับผมนะถ้ามาเลทกว่านั้นก็แสดงว่าเน็ตช้าครับผม หรือมีปัญหาอะไรผมแจ้งในเพจตลอดนะครับผมทุกคน แบบโอ้โห ยายเข้ ก่อกลุ่มกันแว้นเลยปะเนี่ยยายเข้ งอ คือ ผมไม่มีเพื่อนนะตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนเพราะว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ถ้าไปโรงเรียนก็อาจจะมีเพื่อนเยอะกว่านี้นะครับผมนะ เมื่อกี้ถึงไหนละ เมื่อกี้ถึงกลุ่มเด็กแว้น ผมพยายามไม่ขับซิ่งแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ ปลอดภัยตัวเอง save ตัวเองไว้ก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่า ช่วงนี้รู้สึกว่า ดวงแบบ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมนะผมก็เสียวเหมือนกันนะเพราะว่าเส้นทางนี้ ที่ผมสัญจรอยู่ทั่วไปนี่ก็เกิดอุบัติเหตุเป็นว่าเล่นเลยแล้วกันนะ ผมก็เลยขอ save ตัวเองไว้หน่อยแล้วกันถนนโล่งก็จริงแต่คือก็อยาก save ตัวเองไว้ไง เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ ทำช่องมาเพื่อ จะซิ่งอย่างเดียวผมทำช่องมาเพื่อ ความสนุกของตัวเองแล้วก็ความบันเทิงของท่านผู้ชมที่ได้รับชมนะครับผมนะ ไหนๆก็ไหนๆละใครที่รับชมช่องผมแล้วที่เป็นช่างนะครับผมอยากสอบถามนะครับผมว่า รถผมเนี่ยคันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรรอบตัดเร็วมากเลยนะครับผมท้ายมันไม่ลึกอะทุกคนเข้าใจปะ คือเนี่ยผมบิดหมดจมปอกที่ผมบิดได้แค่100 เดียวนะครับผม น้ำหนักตัวผมประมาณ90 โล รถเดิมๆไม่มีอะไรเลย ล้อเดิมล้อเป็นล้อแม็กนะครับผมนะรถคันนี้เป็นรถเดิมนะครับผมก็เลยอยากสอบถามผู้รู้ว่าทำไมรถผมรอบตัดมันเร็วจัง อย่างเงี้ย เพราะผมก็ไม่ได้แบบรู้นะครับแล้วคันนี้เดี๋ยวมันจะมีสเต็ป ไว้ในใจอยู่ครับผมจะไม่ได้ทำลูกใหญ่นะครับผมรถคันนี้ถ้าใครถามว่าทำไมผมไม่ทำลูกเพราะว่าเป็นรถใช้งานปกติทั่วไปนะครับผมสำหรับใครนะอยากทวนอยากทำอะไรเชิญเลยฮะใต้คอมเมนต์ผมปั่นไปเลยฮะไอ้คุยไอ้สันดานมาด่าไปเลยครับผมท่านผู้ชม คอมเมนต์มาเยอะๆครับผมจะได้รู้ว่าผมทำคลิปมายังมีคนรับชมอยู่ไม่ใช่ว่าผมทำแล้วแม่งไม่มีใครดูแบบ ดูแต่ตัวเองเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยมีกำลังใจทำไงก็คืออยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาใครดูอ่ะ จะกี่คนก็ช่างอ่ะผมขอ1คอมเมนต์1ไลค์ผมขอแค่นี้แหละ นะ เป็นกำลังใจให้ผมไงผมจะได้รู้ว่าแม่งมีคนดูผมเว้ยแม่งมีคน อยากให้ผมทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมจะได้รู้นะครับผม โอ้โหร้อนชิบหาย ร้อนเชี่ยชะ แล้วรถแม่งก็ไม่มีกำลังอัดเลยนะครับผมทุกคน จะได้กำลังอัดเยอะๆนี่ต้องเอาไปทำอะไรก็ไม่เลิก ร้อนมาก ร้อนสัสๆ ไอ้ ไอ้อย่างเท่เลย โอ้ร้อน มันร้อนอย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้แดดประเทศไทยเวลาฝนตกก็ตกทั้งวันจนไม่มีเวลาออกมาถ่ายคลิป สั่ง เขาจะเอารถไปทำที่สั่งนะ ชีส เห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่มาเร็วถ้ามาเร็วก็น่าจะ มี เสียดสีกันเล็กน้อย อยู่ในชุมชนแล้วก็ขับรถช้าๆครับแต่ถ้าถนนโล่งเมื่อไหร่ซัดเลยครับผมท่านผู้ชม ซัดแล้วก็ต้องดูรถข้างหลังมาด้วยนะครับไม่ใช่หมอบหมอบหมอบอย่างเดียวหมอบไม่ดูรถข้างหลังเลย เรียบร้อยเลยไปหวานเลยถ้าไม่หมอบไม่ดูรถหลังอะไปหวานเลย ดูรถหลังไม่พอดูรถหน้าด้วย ถ้าหมอบอย่างเดียวก้มมองแต่ตีนตัวเองนี่โอ้ยเรียบร้อยไปหวานเลย มึงได้ไปหวานแน่ ดูดิรถแบบอืดมากเลยทุกคน ผมไม่รู้ว่ารถมันเป็นอะไรมันเป็นที่อะไร โอ้เด็กเลิกแล้วเนี่ย ก็จะเป็นโรงเรียน เด็กน้อยอะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีผู้ใหญ่ก็จะมีแต่พวกเด็กน้อยนะครับผมนะ นี่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเลิกอย่างเป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับผม มันมีศูนย์เด็กเล็กอยู่ตรงแถวบ้านผมเนี่ยตรงนั้นข้างหน้า ก็บอกให้ทุกคนรู้เฉยๆแล้วครับไม่มีอะไรเยอะนะฮะ พอคลิปนี้ก็มาดูผมขับรถชิวๆนะครับผมชมบรรยากาศแบบแดดร้อนๆแดดเปรี้ยงๆไปพร้อมผมนี่แหละครับ ไม่มีอะไรเยอะผมนะ โอ้ ครูที่ไหนวะ แต่ว่ายังไม่เลิกนะฮะ ฮอดแล้วมองเรียน คือตอนนี้ผมขับแบบขี้เกียจมากเลยแบบ คือเอาง่ายๆขี้เกียจอะทุกคน คือไม่มีอะไรเยอะนะขี้เกียจนะครับผมอะ ถ้าใครนะครับผมอยากให้ผมทำคลิป อะไรอะ ไปส่องสาวเนี่ย เวลาสาวเลิกเรียนเงี้ยใช่ไหมล่ะ อยากให้ผมทำคลิปไปส่องสาวสาวเลิกเรียนเงี้ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันบวกหนึ่งมาก็ได้ บวกหนึ่งกดไลค์เยอะๆผมขอสัก30-40ไลค์เดี๋ยวผมทำให้ดูแน่นอน แบบกดมาให้เป็นกำลังใจแบบอยากมีคนดูเว้ยอยากอย่างงู้นอย่างนี้เว้ยเดี๋ยวผมพาไปส่องสาวแน่นอนนะผม แบบขับตามด่าเขาไปยันบ้านเลยอะไรเงี้ยแบบผัวเขาก็ทืบปากเลยอะไรประมาณเนี้ย เอาแบบนี้เลย สาวเขาไปทำงาน โอ้ย ถึงบ้านแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วกันนะครับผมก็ตามน้ำตามเนื้อนะครับผมที่ เห็นคลิปออกมานะครับผมแล้วก็ผมมาทดลองกล้องใหม่ด้วยนะครับผมเพราะผมว่า สั่งซื้อกล้องมาใหม่นะครับผมลงทุนเพื่อทุกคนจะได้เห็นทั้งหน้าไมค์แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับผม ไม่ใช่เห็นแต่หน้าไมค์อย่างเดียวหรืออะไรนะครับผมนะผมก็ทำการ ซื้อกล้องมาแล้วนะผมน่าจะ มุมมองน่าจะดีกว่าอันเก่านะเพราะว่าอันเก่าใช้กล้องโทรศัพท์อันนี้ผมก็ซื้อกล้องพวก ติดหมวกมานะผมใน Lazada ใน Shopee นะผม1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาเติมน้ำมันไม่ใช่นะผมไม่เกี่ยวกับเรา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอบถนนหลวงด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามแฟนเพจ หมอบถนนหลวงด้วยนะครับผมใน Facebook นะครับผมถ้าอยากทราบข้อมูลดีๆก็ในแฟนเพจได้เลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับอยากเห็นผมทำคลิปส่องสาวนะครับผม ก็กดไลค์มากันเยอะๆครับคอมเมนต์มากันเยอะๆครับ นะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ฝากน้องมีบุญด้วยนะครับผมเพราะว่าน้องจะมาอยู่ในช่องเราตลอดไปและ ตลอดกาลนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ น้องมีบุญนะครับผมว่าจะเป็น story อะไรนะครับผม story ของน้องมีบุญก็จะจบถึงที่ไหนนะครับผมทำ step อะไรก็ฝากผลงานของน้องมีบุญด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย let's go.
Like a nigga fasting, all them demons lurking at me, I won't let them back in. I've been really working.